เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้รถสวยสภาพดีครับรถบ้านแท้ๆโตโยต้าท้ายโด่งนะครับโตโยต้าโคโรนานะครับคันนี้โคโรนา เครื่อง 2.0 เกียร์ออโต้ครับเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีบอดี้ดีสีสวยครับไม่มีชนหนัก 2.0 นะครับเดิมๆโรงงานเลย สีเดิมๆบางๆแม็กสวยยางดอกดียังใช้ได้ยาวครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมีสวยๆถูกๆมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย แอร์เย็นเจี๊ยบเล่มเอกสารชุดโอนครบ เบาะสวยไม่ขาดครับลายยังชัดอยู่เลยครับเบาะเข้าชุดกับแผงประตูด้วย เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าห้องโดยสารสะอาดกว้างนั่งสบายๆ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คันนี้เจ้าของเช็คอินไว้ที่นครปฐมนะครับสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ